สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่อง นินิวเด็กแสบนะครับวันนี้นะครับพี่นิวกับน้องแบงค์นะครับจะมาช่วยแม่เบียร์กับพ่อนองไปส่งเคอรี่เพื่อที่จะเอารางวัลใช่ไหมเนี่ยเด็กสองคนเนี้ย
ลี ใช่
โอ้ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเด็กๆสองคนนี้ อ้อนกินไอศครีมสเวนเซ่นเพราะฉะนั้นต้องทำงานแลกไอศครีมใช่ไหมครับน้องนิว
ใช่ค่ะ
นี่วันนี้ของเราเยอะเลยครับทุกคน
ไหนรางวัลน่ะ
อ้าวรางวัลก็ต้องทำงานก่อนสิครับผม น้องแบงค์พร้อมที่จะทำงานหรือยัง
พร้อมแล้ว
ฮึดหรือยัง
อึดแล้ว
ไหนทุกคนพร้อมไหมพ่อหน่องดูหน่อยอ๋อ แบงค์พร้อมหรือยังครับ
พร้อม จ้า
พี่นิวพร้อมยังคร
พัร้อมแล้วค่ะ
บ แบงค์พร้อมที่จะช่วยพ่อหน่องหรือยังครับ อ้าวมา พี่นิวยกขึ้นมาก่อนเลยครับ โอ้ใส่รองเท้ายกขึ้นไปรถเลย โอ้โหพี่นิวโคตรแข็งแกร่งเลยอ่ะ พี่นิวยกทีเดียว2อันเลยครับผม ไป อ้าวของพี่แบงค์ยกมาหน่อยเร็วโอ้พี่นิวยก2รอบแล้วแบงค์ยังไม่ได้สักรอบนึงเลยเนี่ย โอ้ คนจะเอารางวัลต้องยกหน่อยนะครับผม อ้าวยกขึ้นรถเลยครับ
อันนี้หนักมันยกได้
เอาแบงค์ยกได้เหรอครับผมโอ้โห อ้าวโหยกพร้อมกันเลยอะมาเลยเด็กๆโอ้โหขยันจริงๆเลยสองคนเนี้ยอ๋อพี่นิววิ่งขึ้นรถไปแล้ว โอ้โหพี่แบงค์อ่ะพี่แบงค์ช้ากว่าพี่นิวได้ยังไงเนี่ย โอ้พี่แบงค์ใส่รองเท้าก่อนเหรอครับโอ้โห ขยันจริงๆครับเด็กคนนี้ โอ้โหโยนเลยโอ้โหพี่นิวเลี้ยงให้พ่อด้วยเหรอ โอ้โห ไปเลี้ยงหน่อย โอ้โหโอ้โห ไหนเลี้ยงยังไงครับน้องแบงค์เลี้ยงยังไงครับ โอ้โหน้องแบงค์เก่งจริงๆเลยวันนี้ โอ้กระโดดลงรถเลย กระโดดเป็นสไปเดอร์แมนเลยเหรอสไปเดอร์แมนโอ้โหรองเท้าไปอยู่ใต้รถแล้วครับ โอเค ไปเราเตรียมตัวไปกันเลยครับ ครับตอนนี้เราถึงเคอรี่แล้ว
แล้ว ไม่ก็
เดี๋ยวเราไปส่งของกันนะครับทุกคนหลังจากส่งของเราจะมีรางวัลอะไรนะสำหรับคนเก่งวันนี้นะครับ
จะได้กินวุ้นเส้น
เอ้าจะได้กินไอศครีมสเวนเซ่นเหรอครับ โอ้โหทำไมของรางวัลนี่ต้องเป็นไอศครีมด้วยครับผมน้องแบงค์
เพราะ
เพราะอะไรครับ
ถามที่บ้านอ่ะ
อ๋อโอเค ไปกั
ใช่
น
ใช่กัน
ไหวไหมแบงค์อ่ะให้พี่นิวช่วยให้พี่นิวช่วย ไป พี่แบงค์ครับเข็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ผมชนะ
ผมชนะเหรอแบงค์ยกกี่อันเมื่อกี้นะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
โอ้โหพี่นิวเสร็จแล้วครับ ไปถ่ายรูปหน่อย ว้าววันนี้ใครช่วยพ่อหน่องขนของครับโอ้แบงค์กับพี่นิวเหรอ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ ครับเมื่อกี้แบงค์สั่งอะไรไปครับ
สั่ง รสสตรอเบอรี่ครับ
สั่งสตรอเบอรี่ที่มันเป็นรูปรสสีเหลืองนะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันว่าเป็นยังไงของพี่นิวอะครับ
ตั้งจรวดไปดาวอังคาร
โอ้พี่นิวจะไปดาวอังคารก็พี่นิวส่งการบ้านคุณครูเป็น UFO อ่ะแบงค์เห็นพี่นิวระบายสีไหม เดี๋ยวเรามารู้กันนะครับว่าไอติมน้องแบงค์กับพี่นิวจะเป็นยังไงนะครับทุกคน อ้าวเด็กๆอันนี้คือรางวัลของคนขยันใช่ไหมครับ
นี่ครับ
อันนี้โอ้โหของพี่แบงค์เป็นรถใช่ไหมเนี่ย เป็นรถวุ้นๆโอ้ยของพี่นิวเป็นยานอวกาศนะครับทุกคน โอ้เดี๋ยวพ่อหน่องจะเปิดออกมานะครับ ว้าวของพี่นิวเป็นช็อกโกแลตอันนี้ของพี่แบงค์เป็นรถสีเหลือง พี่แบงค์กินหน่อยอันนี้คือรางวัลของคนขยันช่วยขนของขึ้นรถนะครับ โอ้อันนี้เป็นเด็กดีขยันนะครับ ว้าว โอ้โหพี่แบงค์กินดูให้ดูหน่อย อ้าบ อร่อยใช่ไหม
ไปแล้ว
ช็อกโกแลต
สตรอเบอรี่
โอ้ ชอบกินไหม ดีใจไหมได้ทำงานแล้วมีรางวัลดีใจไหม วันหลังต้องเป็นเด็กดีอีกบ่อยๆใช่ไหมถึงจะได้มีของกินอีก
แม่จะได้ซื้ออันสุดท้ายแล้ว
ใช่เราจะได้ซื้อลำนี้อันสุดท้ายเพราะมันแสนสุดท้ายพอดี
เขามีให้สะสมกี่แบบมี UFO
ใช่
มีรถแล้วก็มีจานบินแล้วก็อะไรอีกนะ อีกอย่างหนึ่งอะเมื่อกี้เนี่ยอะไรอีกอย่างหนึ่งนะ
คนอวกาศ
ใช่เหรอ
ใช่เขาไม่ได้เขียน แขนคน
อันนั้นเขาเป็นรูปหรือเปล่าอวกาศอะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับเด็กๆกินไอติมบ๊ายบาย